เพื่อนเคยไหมคะที่ฝันว่าอยากทำงานน้อยๆ ได้เงินเยอะๆ แล้วไอ้เวลาที่เหลือไปเที่ยวรอบโลก พิมฝันแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ
แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าความฝันแบบนี้มันมีอยู่จริงบนโลกค่ะ แต่วันนี้พิมขอเล่าเรื่องราวของพิมในเช้าวันอังคารที่ 9 เดือน 9 ปี 2568 ที่บางพลีสมุทรปราการก่อนนะคะ วันนี้ต้องฝ่าน้ำท่วมไปส่งลูกๆที่โรงเรียนค่ะ กลัวน้ำท่วมจะกลับมาอีกมากๆเลย ขอให้ฝนอย่าตกซ้ำเลยเนาะ พอพ้นจากจุดน้ำท่วมได้ก็สบายใจมากๆเลยค่ะ รู้สึกเหมือนจะมีข่าวดีเข้ามา เหมือนจะมีเงินจ่ายค่าเทอมลูกๆ และค่าใช้จ่ายต่างๆที่รออยู่เพียบเลยค่ะ อธิษฐานขอพรตลอดทางเลยค่ะ โอมเพียงขอให้สำเร็จ ระหว่างทางก็จิบกาแฟสดอเมริกาโน่ร้อนๆที่สามีทำให้ก่อนไปทำงาน ส่งลูกๆเสร็จพิมพ์ก็กลับมาบ้านมาทำความสะอาดบ้านแล้วก็ทำสมาธิค่ะ วันนี้แปลกกว่าทุกวัน เพราะระหว่างทำสมาธิจิตไปแตะถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึง2ท่าน เป็นความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบาย เหมือนได้รับสารข้อมูลบางอย่าง พิมพ์กราบท่านแบบอัตโนมัติเลยค่ะ เชื่อว่าคงเป็นจิตของพิมพ์ที่ฟุ้งไปเองค่ะ แต่ก็ดีใจที่ได้ทำ เพราะมันทำให้รู้สึกดีมากๆ มีสติ มีความรักและเมตตาตัวเองกับคนอื่นมากขึ้น ชีวิตมีความสุขขึ้นแบบสัมผัสได้จริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ ชีวิตฝันไว้กับการทำสมาธิในวันนี้ ทำให้พิมพ์คิดถึงเรื่อง Work Life Balance ที่ไปเจอมาเลยค่ะ หลายคนอาจคิดว่ามันคือเรื่องเพ้อฝัน แต่จริงๆแล้วมันมีอยู่จริงค่ะ พิมพ์ไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับประเทศที่ประชากรมี Work Life Balance ที่ดีที่สุดในโลก พวกเขาทำงานน้อยกว่าเราเยอะเลยค่ะ แต่รายได้กลับสูง แถมยังมีวันหยุดยาวๆไปเที่ยวพักผ่อนกันอีก